สงงมมึอากว้าายอ่นะกลัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมมิสเตอร์ชาตีวีนะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันเป็นเกมที่แบบว่าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวครับท่านผู้ชมครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมมีแสงบนฟ้าด้วยนะครับเออคือตอนแรกกูเรื่อเรียกคำพูดไม่ออกมันร้อนใน่ายโคตรเจี๊ยบเลยส่วนชื่อเกมก็ช่างแม่นนะครับเออมันไม่ได้มีผลต่อเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าถามว่าเนื้อเรื่องคือยังไงเลยครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเ <laughs> ท่าผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอชเชมาอาจจะอา่านมั่วหรือว่าอา่านไม่อา่านก็ได้ไม่ท่านผู้ชมครับผมแปลภาษามาแล้วคือผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับเลยแบบว่านะเชนต้อช่วยหน่อยปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ได้เกิดที่ฟาร์มเอ่อเกวูสเหรอในคืนวันที่7สิงหาคมครอบครัวเช์แมนได้เห็นแสงสว่างบนท้องฟ้า ที่เคลื่อนที่ตัวอย่างรวดเร็วเหนือทุ่งนาแสงขึ้นไปทิศทางสุ่มและด้วยความเร็วต่างกันหลังจากนั้นไม่นานก็หายไปพฤติกรรมประหลาดบนท้องฟ้านี้ถูกพบในเวลากลางคืนพร้อมกันเป็นเวลา5วันตามที่เจ้าของฟาร์มบอกสัตว์สัตว์ตทั้งหมดบ้าไปหมดและสุนัขเริ่มเกาแล้าพยายามโจมตีเขาและกัดเขา เด็กบ่นว่ามีคนเดินอยู่ใต้หน้าตาของชาวนาเองในทุ่งเองก็เห็นร่างคนแปลกที่ดูเหมือนที่ดูไม่เหมือนผู้ชายมันคืออะไรหลอกลวงโดยเจตนาดึงความสนใจตัวเองหรือความรู้สึกเกี่ยวกับการบุกลุกของมนุษย์ต่างดาวนักข่าวเทเรฟอร์ดเดินทางไปเกวูสเพื่อจัดทำรายการภาพสำหรับเอ,อ่อหนังสือพิมพ์อ๋อมันไปเก็บภาพครับแล้วก็ไปทำข่าวนะโอเค มาเล่นเลยท่านผู้ชมครับโอ้โหเจ็บลิ้นมากอะ่ะคือผมอะ่ะคือผมแปลเพื่อจะได้รู้เนื้อเรื่องนิดนึงน,งนะครับส่วนเข้าไปข้างในมันน่าจะมีเนื้อเรื่องให้อ่านซึ่งผมไม่อ่านแน่นอน,นครับคือแปลอังกฤษไม่ได้แปลไม่รู้แปลอ,อะไรบางคาพอได้แต่บางอันคือไม่อยู่นะฮะโอเคตอนนี้ผมจะเข้าอยู่ในเกมแล้วท่านผู้ชมครับโอเคเราไม่ได้เราได้เข้าสู่บ้านของแกลสวูดแล้วนะท่านผู้ชมครับ นี่คือรถโง่งๆของดาวเฮ้ยกูยกตัวได้เหรอวะเฮ้ยเอาวะยกตัวได้เฮ้ยฮึบฮึบฮ่าฮึบฮ่าฮึบโอเคคือท่านผู้ชมครับผมอาจจะพูดแบบว่าเออจากปกตินะครับผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมแล้วผมเป็นร้อยไงอ่ะผมยิงไม่รู้เรื่องเลยมันเจ็บอะ่ะคลิกซ้ายหรอถ่ายภาพอ๋อมาเก็บหลักฐานนะฮะเออดูดิมันเป็นยังไงนะฮะไปท่านผู้ชมครับไปเลย โอเคทางเข้าของบ้านไข่เนี่ยไม้ของชาวนานะครับที่เราอ่านมานะฮะไปเลย let's go hello มีใครอยู่แถวนี้ไหม hello เออท่านผู้ชมผมลืมบอกไหมนะครับเกมนี้เป็นเกมของตัวของเดโมนะครับมันไม่ใช่ตัวเต็มนะฮะแต่มันน่าจะหลอนอยู่เสียยเฮียวะ อะไรอ่ะโน้ตเหรอต้องไปเส้นโอเคไม่ต้องอ่านหรอกนะฮะท่านผู้ชมอะไรไม่ต้องแปลเฮ้ยที่ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมทำไมแล้วชาวนาหายไปไหนกูเป็นนักข่าวสายเฮี้ยไม่อ่านดักถ่ายไม่เฮี้ยเลยเออเราเป็นนักข่าวนะฮะเราไม่ใช่นักเสพนะครับไม่ต้องเสพหลักท่านผู้ชมครับเรามาเสพบ,บรรยากาศนี่คือภ้าครอบครัว ของเออคุณลุงนะฮะโอ้โหลุงหนุ่มมากกูพูดไปเต็มปากเลยว่าเป็นเป็นลุงไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปไหนอ่ะเฮ้ยมีหนังสือพิมพ์ด้วยโอเคเอ่อหนังสือพิมพ์จากที่ดูนะมันบอกว่าได้เออ่รายงานเกี่ยวกับ UFO นะครับผมเจอ UFO ที่ชาวนาน,นะครับ เฮ้ยเออเข้ามาในบ้านแล้วมันลื่นๆแปลกๆวะ่ะเฟรมเลทน่าจะไปยอะเท่าไหร่ปะ่ะแต่กูยอยากรู้ว่ามันุษตั้งดาวมันหน้าตางไงวะกูไม่รู้ว่ะของเกมเนี้ยรูปพี่ใหญ่เนี้ยโอ้โหงบปฏิเสธฝาผานังบ้านกูมองไงว่ามันเป็นศิลปะวะเป็นรูปใช่ไหมเนี้ยมันเหมือนตะไคร่ไอ้เงย้ยร้อนในเจ็บนี่ใครเนี้ยหมากับมนุษย์เหรอ โอเคพอพอไม่อยากดูแล้วไม่เอาไม่เอาโอเคแล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะเปิดตู้โอ้ยแล้วกูเข้าบ้านเขาแล้วคือกูไม่เห็นเขาแล้วกูก็ดันเข้าไอ้เคียขู่นักข่าวแม่งดีมากเฮ้ยเสียงอะไระเสียงไระ,ไระแล้วคุณลุงหายไปไหนอ่ะยูบอกคุณลุงโดนจับตัวไปแล้วท่านผู้ชมครับผมว่างแล้วโดนจับตัวไปแล้วโอ้โหไรมืองี้ใครมันจะไปอ่านบ้า เขียนให้ใครอ่านเหรอเฮ้ยวันนี้คือมันตู้ตังมันตู้ต่างดาววะโอ้ my god นี่คือรูปของที่คุณลุงถ่ายไว้ปะดูว่าคุณลุงเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวเองวะเชิลลอยมากเปิดตัวไม่ใช่เปิดมาจากสแก๊กูต่อยแหละกูเลิกเล่นแหละกูเลิก กู้าวไปแล้วไปโตไปโตเดินดิเดินเอา้าตัวผมเดินช้าท่านผู้ชมค,ครับไปตุ่ยกูเตีย้ยลงมาเด็กอ๋อ,อตัวตะกี้เตีย้ยลงต้องกดนี่อะ่ะไปโตอย่าโผล่นะขอรลอ้วมันมีแสกเอที่แบบฟ้าวะมันตุ่งต่างดาวมันบุกบ้านเหรอแล้วคุณลุงหายไปไหนอันนี้คือคำถามนะฮะคำถามที่ผมงงมากตัวสวย เหมือนว่ารายงานสัตว์นะครับสัตว์เกิดการทำร้ายเขานะฮะคุ้มข้างตัวผีเฮียตัวผีไปดิฮัลโหลอุยกลัวเนี่ยกลัวลืมกลัวเลยลืมกลัวกูเริ่มไม่ไหวแล้วไม่อยากเล่นแล้วเนี่ยจะกดบอดดิกดบอดทำไมเออไม่มีอะไรให้กูดูไหมฮัลโหลเชี่ยเด็กกับมนุษย์ต่างดาวแล้วมีหมาเห่า แล้วใครวาดหน้าเด็กวะหน้าเด็กหล่อยมากหน้าเด็กคือหล่อยมากแล้วกูต้องทำอะไรฮัลโหลเก็บภาพเหรอไม่เห็นมีให้กูเก็บภาพเพี้ยเลยเปิดตู้โอ้ยแย่แล้วหนูต้องไปไหนต่อกูไม่รู้แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ยกูหลออแหละกูอยากรู้ว่าลุงมันหน้าตาไม่เหมือนกันหรอกูดูแต่ละรูปแม่งลุงหน้าตาไม่เหมือนสักรูปเลยเฮีย มือนมึงเอาคนละคนมาแดกนมก่อนหิวนมเอากินนมไม่ได้แล้วผมต้องไปไหนต่อครับพะโหลไม่มีอะไรบอกกูเลยอ้เฮียอะไรเนี่ยเอาล็อกก่อนล็อกได้ไงอะออกไปข้างนอกดิเผื่อเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกซ้ำๆยังแม่เออั่นเฮ้ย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 เอาเรียกกูคิดว่าไปยุ่ยไอ้สัสไม่ใช่ยุ่โอ้ยนะกูต้องเข้าข้างบ้านปะผมว่าผมต้องหากุญแจว่ะแล้วกุญแจมันหาจากไหนฮะโหลัวแล้วเสียงเพลงบิ้วมากเดี๋ยวขอไปหากุญแจแป๊บนึงท่านผู้ชมครับต้องหาทั่วหาทั่ว แจากไหนเอยเฮ้ย,เ,ยเพลงอย่าเบิ้วไอ้สัตว์กูเล่นหลอดละเพลงมันเบิ้วเกินอ่ะมีบัามีกุญแจป้าไม่มีกุญแจวะตรงนี้กุญแจผมต้องหาจากไหนวะเอาเก็บบอตะกี้ผมถ่ายรูปมนะันอะไม่กดถ่ายนะฮะลัลโหล อ๋อคือต้องถ่ายรูปโน้ตอ,อะไรอย่างงี้เหรอจำเป็นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเอาไฟดับเฉยแล้วกูกูต้องหากุญแจไม่ไนดะ้ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวไปแล้วอ่ะต้องหากุญแจไปเนี่ยหัวไม่ต้องหาลงไปเลยเฮ้ยตอนตอนมันน่าจะเขียว่าคียดิกูลืมอ่านมันให้หาคีย์ปบเอาไม่ต้องหาคีย์ดิฮัลโหลบ้านใครเนี่ยใครเปิดประตูไว้กูไม่ได้เปิดนะกูยังไม่หากุญแจเลยแล้วใครเปิดโทรทัพ์ไว้เนี่ยไอ้หี้ย บ้าไปอะไรอนะรูปเหรอมูฟสัตว์โอ้โหสัตว์ตายห่ามาเลยอย่าบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นคนทำทำไมนาะยต้องทำอย่างเงี้ยนายทำให้ระบบนิเวศของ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 ,ของประเทศไทยประเทศไทยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มบ้าเลยนะไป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 เลยไปเลยกูมไม่อยากอยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวขอคนให้ทั่วก่อน จะเห็นหน้า,ามันดูดางดาวแล้วว่ะคือไม่มีอะไรให้กูเก็บอะใช่ไหมไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ปิดไฟทำไมล่ะอะไรอะไรอุ้ยกลัวว่ะกูกลัวกูกลัวจรกงเนี่ยกูกลักว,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 วจริงเนะี่ยประตูโอ้ยแยไปเลยกูที่แย่ม่ต้องกลัวอยู่โอ้ะถ่ายรูปเหรออ๋อซูม ลูกูบิดไยเนี่ยป้ากลับบ้านเถอะคุณเลื่มหล่อเลยเนี่ยเสียยมึงหล่อมากว้ายอย่าตา,นะ <c oughs> ากาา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 า อะไรเนี่ยกูณดูขับรถเองไหมเนี่ยเอาเอเอาสตาร์ทไม่ติดเฉยเลยสตาร์ทเอ้าโอ้บายกอน สิ่งดังมากมันจะรับพาตัวผมมันจะรับพาตัวผมไ,ไมปไปไปสตาร์สตารสตาร์สตาร์าิไว้ห้องเยี่ยงหัวใจจง โอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไปกำลังใจผมเด็เพื่อไปกำลังใจผมนะครับก็บายบายนะท่านผู้ชมเกมนี้ถือว่ากดหนุกดีมันมึงดุนเดียนะเออไม่ไหวนะท่านผู้ชมจะคลิปหน้าพูดหน้าไม่ได้จะปล่